กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ กับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆนะครับ เอามาฝากพี่ๆ FC เหมือนเดิมนะครับ ได้ตามบ้านมีพระกุเนื้อดินชินผงนะครับ มีเครื่องรางได้มานิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับนี่ครับผม จะเป็นมีดนะครับ เป็นมีด มีดด้ามเป็นเขานะครับ เขากึกเลยนะครับ ขออนุญาตนี่ครับ เก่ากึกเลยนะครับ ยาวนะครับนี่ประมาณใบประมาณ9นิ้วได้นะครับใบประมาณ9นิ้ว ตัวตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับนี่ครับ ทองเหลืองเก่าดูด้ามขึ้นสนิมหมดแล้วครับ เป็นเขานะครับ เป็นเขา นี่เขานี่แตกลายเลยนะฮะ น่าจะเป็นเขากวางนะครับผมเป็นเขากวาง นะครับ เจ้าของเดิมบอกเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ ใบ9นิ้วนะครับ9นิ้วได้ ความยาวน่าจะประมาณ10กว่านิ้วนะฮะ10กว่านิ้ว นะครับ สวยมากเลยนะครับ สวยมากนะครับ เก่านะครับ เก่า นะครับ ผมเปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ มีดมีอยู่2เล่มนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งมีอยู่2เล่ม อันนี้เล่มที่1นะครับ ต่อไปเล่มที่2ครับนี่เล่มที่2อันนี้ก็เก่านะครับ ใบตอกลายด้วยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ ผ่านการใช้มาอย่างแบบสมบุกสมบันเลยนะครับ เป็นด้ามเขาเหมือนกันนะครับ เป็นด้ามเขาเหมือนกันนะครับ เก่าเลยนะครับนี่ฮะ เขาเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เอา 2,000 นะครับผมเปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ พี่ๆก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดเขาเรียกมีด เขาเรียกมีดอะไรมันที่ไว้ดูแลช้างครับ แต่เป็นมีดพกสั้นนะครับ มีดพกสั้นนะครับนี่ฮะ ความยาวอันนี้น่าจะประมาณ7นิ้วนะครับ นี่ครับดูหวายนะครับหวายถักเก่านะครับใต้ ตรงนี้จะ เหมือนมีมวลสารมีข้างมีอะไรอุดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวปอกเป็นทองเหลืองนะครับ ปอกเป็นทองเหลืองมีจานนะครับ ปอกเป็นทองเหลืองมีจานนี่ฮะ จะเห็นรอยจานนะครับ จะเห็นรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ด้ามถักพันด้วยหวายนะครับ ถักพันด้วยหวาย แบบโบราณคลาสสิกนะครับ แบบโบราณคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็มีฝักให้นะครับ มีฝักให้ฝักอันนี้เขาน่าจะมาทำ ใส่ทีหลังนะตัวมีดแต่ตัวมีดเก่ากึกเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ มีดใส่หวายนะครับ เอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ เพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัสใส่ด้ามเต็มนะครับต่อไปนะครับต่อไปจะรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับประคำนะครับลูกประคำกามช้างนะครับนี่ครับเป็นกามช้างนะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่ออุตมะยาวสวมหัวได้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขารับมากับมือเลยนะครับเขารับมากับมือหลวงพ่อเลยนะครับหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามนะครับ กามช้างมีอยู่2เส้นนะครับกามช้างมีอยู่2เส้น ผมเอาเส้นละ700บาทนะครับเส้นละ700บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้อันนี้เก่านะครับก็เป็นของหลวงพ่ออุตมะเหมือนกันนะครับเอาไว้ภาวนาได้นะครับ อันนี้เส้นนี้ผมเอา500บาทแล้วกันนะครับ500บาทนะครับ ส่วนกามช้างเอาเส้นละ700นะครับเส้นละ700นะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับต่อไปมาดู พวกพระ ย่อยๆพระเหมามาบ้างอย่างแบบอื่นบ้างนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเป็นนี่ฮะ เขาเรียกอะไรขุตตะเล็กนะครับขุตตะเล็กขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะครับ ตะเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เนื้อสวยนะครับเป็นพิมพ์ขุตตะเล็ก นี่ฮะเนื้อหามวลสารนะครับ เก้าปึ๊กเลยนะครับ หลวงปู่เผือกองค์นี้นะครับ หลวงปู่เผือกองค์นี้เอา500บาทแล้วกันนะครับ500บาทนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูพระประกวดรางวัลนะผมเหลืออยู่2องค์นะครับพระประกวดรางวัลนะครับ วันนี้พิเศษแล้วกันนะครับถ้าเกิด พี่ท่านใดเช่าก็ผมเอา800พอนะครับเอา800เหมือนได้ฟรีนะครับมีใบประกาศด้วยนะครับ องค์นี้จะเป็น นี่ครับ บางขุนพรหมนะครับองค์นี้พิมพ์ฐานแต้มได้ที่2นะครับพร้อมใบส่งพร้อมใบแบบนี้เลยนะครับนี่ ส่งพร้อมใบแบบนี้เลยนะครับ ผมเอา800นะครับองค์นี้ นี่ครับผมเพราะว่าสุดท้ายละท้ายสุดนะครับมีเหลืออยู่2องค์นะครับเพิ่งค้นเจอนะครับผมนึกว่าหมดไปแล้ว นะครับอันนี้ได้รางวัลที่2นะครับรางวัลที่2เอา800บาทพอนะครับ เหลืออีกองค์หนึ่งจะเป็น นี่นะครับจะเป็นเดี๋ยวไปไหนแล้วอ๋อนี่ครับ เป็นนางพญานะครับพี่ๆนะครับเป็นนางพญา นะครับนี่ฮะนางพญาพิมพ์เขาตรงองค์นี้ก็ได้ใบนะครับได้ใบมีใบพร้อมนะครับ ได้รางวัลที่1เนื้อสวยนะครับนี่ฮะเนื้อสวยคราบลัก ลาดำ รอยตัดแบบโบราณแบบนี้เลยนะฮะดูด้านหลัง นะครับปึ๊กๆเลยนะครับด้านหลังปึ๊กๆเลย เอา800นะครับนี่ครับผมส่งให้ พร้อมใบแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ส่งให้พร้อมใบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รางวัลที่1นะครับนี่ครับผมก็ส่งในนามกุมารทองเมืองพะเยาเนี่ยนะครับ นี่ครับส่งไปพร้อมใบแบบนี้เลยนะครับ800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ถือว่าราคาพิเศษนะครับต่อไปนะครับมาดู พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อหาปึ๊กเลยนะครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับมีรอยปิรอยแยกนะ จะมีรอยบิ่นหน่อยนะครับก็ รอยบิ่นตรงนี้ก็จะเห็น <coughs> พวกเนื้อข้างใน นี่ครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลย มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้เอา800เหมือนกันนะครับ800นะครับ ถือว่าพิเศษแล้วกันนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปมาดู สมเด็จอีกองค์หนึ่งครับองค์ที่2นี่ฮะ องค์นี้เนื้อหามวลสารเยอะเลยนะครับองค์นี้ เนื้อหามวลสารเยอะนะครับด้านข้างก็จะมีรอยปริรอยแยกแบบนี้นะฮะรอยปริรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยนี่ครับผม เนื้อแห้งนะครับเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปรายการต่อไป จะเป็นนี่ครับผมเสือนะครับเสือ นี่เป็นกามช้างนะครับเสือกามช้างหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับตัวเก่าๆปึ๊กๆแบบนี้เลย ตัวเก่าๆมันๆเลยนะครับ อันนี้เอา600 บาทแล้วกันนะครับ600 บาทนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับอันนี้เป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับเป็นตะกั่วรองพิมพ์ หายากนะครับตะกั่ว ดูนะครับดูตะกั่วเก่านะครับตะกั่วเก่า นี่ เส้นริ้วจีวรยัง แบบสวยคมอยู่นะครับสวยคมอยู่แต่ว่าจมูกโดนหน่อยหนึ่งนะครับ หลวงพ่อพรหมผมเอา700 บาทแล้วกันนะครับ700 บาทนะครับผมมีอยู่2 องค์นะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์อันนี้ได้มาตามบ้านเลยนะครับ เอาองค์ละ700 บาทนะครับ700 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะ ดูเนื้อนะครับเนื้อทองเหลืองเนื้อโลหะเก่านะครับขึ้นสนิมขึ้นเขาเรียกอะไร ตะไคร่สนิมต่างๆนะครับถือว่าผ่านการใช้มานะครับพระสวยดูง่ายนะครับเอา700 บาทเหมือนกันนะครับ700 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปยังอยู่ที่ รูปหล่อนะครับต่ออันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับเมื่อกี้เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ หาได้มาบ้านเดียวกันนะครับนี่ฮะ ถือว่าผ่านการใช้นะครับดูจากเนื้อโลหะก็ลื่นเลยนะครับลื่นเลย ลื่นเลยนะครับอันนี้ก็เปิดไว้700 บาทครับผม700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไป เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับรูปหล่อปั๊มนี่ครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้ก็เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169นะครับต่อไปนะครับ นี่ฮะเป็น เครื่องรางนะครับเครื่องรางปีนี้ปีมะโรงนะครับเป็นกระดูกงูเหลือมนะครับนี่ฮะ มียาวนะครับนี่มันจะมีแบบ ร้อยเป็น สร้อยนะครับร้อยเป็นสร้อยกับร้อยข้อมือนะครับนี่ฮะ แบบยาวมากเลยนะครับยาวมากนะครับเป็นกระดูกงูนะครับกระดูกงูเหลือมนะครับ ลงอักขระเรียบร้อยนะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับนี่พี่ๆท่านใดชอบนะ ผมเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท ยาวนะครับยาวมากเลยนะครับ เป็นกระดูกงูเหลือมนะครับกระดูกงูเหลือมนะครับเหมาได้ติดมาเผื่อใครชอบของแปลกนะครับ เผื่อใครชอบของแปลกนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาเป็นนี่ครับผม เขาเรียกพระลพบุรีสนิมแดงนะครับพิมพ์เล็กหายากครับ พิมพ์เล็กหายากนะครับเป็นเนื้อสนิมแดงดูง่ายๆเลยนะครับ พระสามนะครับพระตีกายพระสามลพบุรีนะครับ เนื้อสนิมแดงนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับหายากนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ 2,000 บาทนะครับพิมพ์เล็กหายากนะครับเนื้อสนิมแดงดูง่ายนะครับต่อไปเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดไม้ นะครับอันนี้ ตะกรุดไม้สายนู่นนะฮะ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับดูจากยันนะครับ เขาเรียกอะไรหลวงพ่ออุ่นหรือหลวงพ่ออะไรนี่แหละฮะเจ้าของเดิมเขาบอกมานะครับ เป็นไม้นะครับเป็นไม้ อันนี้เอา500 บาทพอนะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดู ขึ้นเหนือกันบ้างครับพระลือนะครับดูเนื้อแห้งมากเลยนะครับ พระลือนะครับองค์นี้เนื้อแห้งสวยเลยนะครับเนื้อแห้งสวยมากนะครับ เป็นพระลือหน้ามงคลนะครับองค์นี้พระลือหน้ามงคลเนื้อสวยเลยนะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับ จะเป็นพระรอดนะครับพระรอดอันนี้ปีเขาเรียกปีอะไร 2,500 นะครับปี 2,500 ออกวัดพระสิงห์นะครับ 2,500 ออกวัดพระสิงห์ นะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนแสนสถานนะครับกุลงเล่าอยุธยานะครับ กุลงเล่าอยุธยาเนื้อเก่ากึกเลยนะครับ เนื้อเก่ากึกเลยนะครับมีลงรักลงชาตินะครับมีลงรักลงชาติแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เอา500แล้วกันนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับปี 2514 นะครับปี 2514 นะครับอันนี้ก็ เอา500 บาทพอนะครับ500 บาทนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับต่อไปมาดูนี่ครับพิมพ์พิเศษองค์พิเศษนะฮะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับแบบไม่ตัดปีกนะครับแบบไม่ตัดปีกนะครับเนื้อแห้งเก่าเลยนะครับเนื้อแห้งเก่าเลยนะครับ มีแร่นะครับมี คราบรักราดำนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ เป็นพระเขา ขุดเจอนะครับนี่ฮะเป็นเขาเรียกกุน้ำกุอะไรนี่แหละฮะ นะครับเอา1,000นะครับเนี่ยฮะ1,000ได้5องค์ไปเลยนะครับ1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับมีมาดูของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นนางเสน่ห์จันทร์8ทิศครับ นางเสน่ห์จันทร์8ทิศกุ ตาเถนขึงหนังสุโขทัยนะฮะ กุตาเถนขึงหนังสุโขทัยนะครับองค์นี้สวยนะครับ ศิลปะสวยนะครับแต่ว่าเสียดายบิ่นไปหน่อยนะครับบิ่นไปหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อพระโดยรวมนี่สวยเลยนะครับนี่ฮะ พระสุโขทัยนะครับสุโขทัยนางเสน่ห์จันทร์นะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับเป็นนางเสน่ห์จันทร์นะฮะ นางเสน่ห์จันทร์องค์นี้สวยคลาสสิกเดิมๆเลย นะครับสวยคลาสสิกเดิมๆวินเทจไม่ผ่านการใช้ด้วยนะครับ น่าเจ้าของเลี่ยมอย่างนี้น่าจะมีต่ำกว่า50ปีนะครับแต่เจ้าของเดิมบอกว่าได้มาตอนแตกกุนี่เลี่ยมไว้เลยนะครับเลี่ยมไว้เลยนะครับ องค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับนางเสน่ห์จันทร์นะครับ 2,000 บาทพระสวยนะครับ หน้าต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ ไปไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระขุนแผนใบพุทรานะครับองค์นี้พระขุนแผนใบพุทราอยุธยานะครับ พระสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีคราบรักราดำนะฮะมีคราบรักราดำนะขึ้นตามองค์พระแบบนี้นะฮะ เนื้อสวยปึ๊กเลยนะครับ อันนี้เอา800บาทแล้วกันนะครับ800บาทนะครับพระขุนแผนใบพุทรานะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระผงวัดพระพิมพ์สมาธินะครับพิมพ์สมาธิใหญ่นะครับ พิมพ์สมาธิใหญ่นะครับพระสวยนะครับเนื้อสวยส่องดูลึกนุ่มนวลตานะฮะเห็นมวลสารต่างๆเม็ดดำเม็ดแดงมีลงรัก ลงรักด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้เอา800บาทพอนะครับ800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผมพระยอดขุนพลเมืองพะเยานะครับพระยอดขุนพลเมืองพะเยานะครับ พิมพ์นกปลานะครับพิมพ์นกปลา นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับสวยดูง่ายนะครับเอา800บาทพอนะครับ800บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงหลังรางปืนชินเงินนะครับเป็นชินเงินนะครับพระสวยมีหน้ามีตานะครับ เนี่ยพระสวยมีหน้ามีตานะครับ นี่ครับผม เป็นชินเงินนะครับเป็นชินเงินนะครับเนื้อสวยมาก จมูกยังโด่งนะครับศิลปะขอม นะครับนี่ฮะศิลปะขอมนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแคปหน้าจอส่งไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับนี่ฮะจะเป็นพระกุวัจจุรามณีนะครับพระกุวัจจุรามณีพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้า อันนี้เอา800บาทนะครับ800บาทนะครับ ใช้แทนนางพญาได้นะครับใช้แทนนางพญาได้ นะครับต่อไปเป็นกุวัจจุรามณีพิมพ์ซุ้มขีดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มขีดนะฮะ ดูเนื้อเขาสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยเม็ดแร่ลอยๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับแบบโบราณนะครับ อันนี้ก็เอา800บาทนะครับ800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพระซุ้มกอกุบรมธาตุพิมพ์ใหญ่ไม่มีขนบครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยคราบรักราดำนี่ปึ๊กเลยนะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้เอา 800 บาทแล้วกันนะครับ800 บาทค่ากุเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนี่ฮะ เป็นชิ้นเงินนะครับเป็นพระสามลพบุรีนะฮะชิ้นเงินหลังลายผ้าเนื้อสวย แต่ว่าตรงนี้ก็ตามสภาพนะครับอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะปิดทองบูชามานะครับ ผมเอา700 บาทแล้วกันนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมห้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นยอดขุนพลนะครับนี่ครับพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับกูวัดไก่ลพบุรีนะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับคราบรักราดำต่างๆก็สวยนะครับองค์นี้เอา700พอนะครับ แคปหน้าจอส่งมานะครับพี่ๆนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับต่อไปเป็นพระเลี่ยงนะครับพระเลี่ยง เลี่ยงทุกข์เลี่ยงโศกเลี่ยงโรคเลี่ยงภัยนะครับนี่ฮะกูประตูนี้นะครับนี่เส้นคมนะครับเส้นคมตรง ซอกตรงนี้นะฮะเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อสวยแห้งแก๊กเลยนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับพระเลี่ยงเอา800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระลือนะครับพระเลี่ยงเสร็จก็เป็นพระลือนะครับเนื้อแห้งๆเลยนะครับพระลือนะครับพระลือ พระลือพิมพ์เล็กนะครับ คราบฝุ่นคราบอะไรเกาะนะ ผมเอา800เหมือนกันนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปพระลือเสร็จมาดูพระลบครับนี่ฮะ น่าจะเป็นพระลบลำพูนนะครับองค์นี้ก็800 บาทนะครับ พระผุ สวยๆมันๆเยอะนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์กลาง พิมพ์กลางหรือพิมพ์ใหญ่ไม่แน่ใจนะครับจะมีแร่ดอกมะขามนะฮะนี่ฮะ เนื้อแห้งๆเลยนะครับเนื้อแห้งๆนะ องค์นี้ก็เอา800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับนางพญาครับผม พิมพ์สังคตินะครับนี่ องค์นี้ก็800นะครับ ราคาจำง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับพระสมเด็จนะครับองค์นี้ลงรักลงทองนะครับ ลงรักลงทองนะครับองค์นี้ผมเอา500 บาทพอนะครับสมเด็จนะครับ500 บาท มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็ลงชาตินะครับ ลงรักลงชาติเก่าเลยนะครับองค์นี้ก็ เปิดไว้500แล้วกันนะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเนี่ยเป็นเหรียญนะครับ เหรียญกายทิพย์หลวงพ่อริมนะครับ วัดอุทุมพรนะครับ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเหรียญนี้ เอา300แล้วกันนะครับ300ส่งคืนพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคงเหรียญนี้สวยคมนะฮะ เหรียญนี้สวยคมนะครับนะ เอา700นะครับหลวงพ่อคงนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ2460 2460องค์นี้ก็สวยนะครับหลวงพ่อโสธรดูเม็ดพระศก ต่างๆนะครับนี่ฮะ อันนี้ผมก็เอา700 บาทแล้วกันนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปเป็นพระคงนะครับขูดอยคำนะครับเป็นเนื้อขาว นะครับด้านหลังดูด้านหลังเหมือนคนโบราณเขาเอาติดพวกฝาผนังติดอะไรอย่างนี้ไว้นะฮะ นี่ครับเหมือนกาวเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เอา700 บาทพอนะครับ700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระท่ามะปางองค์นี้สวยเลยดูง่ายมาก นะครับพระท่ามะปางนะครับนี่ดูแร่ สวยเลยนะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับพระท่ามะปางองค์นี้นะครับเอา 1,000นะครับท่ามะปางนะครับ กำแพงเพชรนะครับพระกู่กำแพง นะครับต่อไปนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่ นี่ฮะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ เนื้อเก่าๆปึ๊กเลยนะครับอันนี้เอา500พอนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระปิตานะครับพระปิตาอันนี้ไม่แน่ใจที่ไหน นี่ฮะหลังยันน่าจะสายทางชลบุรีนะฮะ ดูจากกรอบนี่ครับหลายอายุหลายสิบปีนะฮะ กรอบ 30-40 ปีนะครับเก่า เอา800 บาทแล้วกันนะครับไม่รู้หลวงพ่อนะครับ ต่อไปนะครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จจิรดานะครับพระสมเด็จจิรดาอันนี้เจ้าของเดิมเขาเอา อะไรไม่รู้เคลือบไว้นะครับ เคลือบไว้นะครับอันนี้เอา800เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นนี่ฮะ พระครูวัดจุฬามณีครับพิมพ์2หน้านะครับ มีอยู่2องค์นะฮะอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็800 บาทนะครับพี่ๆถูกใจแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นพระผงนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เอา500พอนะครับ รายการต่อไปเป็นบาทน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ พระอุดมประชานาถนะครับด้านหลัง เสือนะครับปี41นะครับปี41สิบสายหลวงพ่อเปิ่นสายสักยันต์นะครับวัดบางพระนะครับ อันนี้เอา500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็น พระล่วงนั่งเขากว้างสุโขทัยนะครับเนื้อดินนะครับ800นะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระปิตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้เอา800 บาทครับ รายการต่อไปครับผมเป็นพระขุนแผนนะครับพายคู่นะครับสภาพใช้สุดเลยนะครับแต่ว่าพระดูง่ายนะฮะพระดูง่ายเนื้อ มันปึ๊กดูนะครับ คราบรักราดำสวยงามเลยนะครับ องค์นี้เอา800 บาทแล้วกันนะครับราคาแบบแบ่งปันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระ เนื้อผงกุวัด วัดอะไรวัดตะไกหรือวัดอะไรนะฮะไม่แน่ใจนะครับองค์นี้ผมเอา500แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับอยู่ในกรอบ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เอา500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูพระผงสุพรรณองค์นี้ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้เก่าสวยด้วยเก่าด้วยนะครับดูเนื้อนะฮะ ดูเนื้อปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ฮะ คือว่าผ่านการใช้เนื้อละเอียดยิบเลยนะครับ อันนี้เอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ 2,000 บาทนะครับพระผงสุพรรณนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นนางกำแพงนะครับ นางเม็ดมะเขือนะครับนางกำแพงเม็ดมะเขือนะครับ อันนี้ก็เอา 2,000 บาทนะครับนางกำแพงเม็ดมะเขือนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้น่าจะปี15นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเอา700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ทรงเครื่องครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ทรงเครื่องนะครับองค์นี้เดิมทีเจ้าของเขาห้อยอยู่ นะครับเอา800 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนางพญานะครับพระนางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับพิมพ์อกนูนใหญ่องค์นี้ก็สวยจัดจ้านนะฮะ พิมพ์ตรงถูกนะครับเนื้อแห้งแจ๊กเลยนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับองค์นี้เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นนางพญา พิมพ์ใหญ่วัดสุดสวาทนะครับสุดสวาทนะครับ กรุวัดสุดสวาทนะครับ สร้างในยุคเดียวกันนะครับแต่ว่ามาขึ้นกรุที่วัดสุดสวาทนะครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นพระลีลากำแพงนะครับลีลากำแพงเขย่งองค์นี้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ดูง่ายเนื้อแห้งสวยเลยนะครับ ใช้แทนพวกลีลาเม็ดขนุนผ้าตุ้มกอก็ได้นะครับองค์นี้เอา1,000นะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับพระสวยดูง่ายนะครับต่อไปนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับ องค์นี้เอา800 บาทพอนะครับ800 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปมาดู เหรียญช้าง3เหรียญนะครับผมเอา เหรียญละ500 บาทนะครับนี่ฮะเหมาติดมานะครับเป็นขอบสตังค์นะครับขอบสตังค์ นะครับเหรียญละ500 บาทนี่เหรียญที่1นะครับ มีอยู่5เหรียญนะครับพี่ๆอันนี้เหรียญที่2นี่เหรียญที่2ครับ ต่อไปเหรียญที่3นะครับนี่เหรียญที่3นี่เหรียญที่3นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งเหรียญที่4นี่เหรียญที่4ครับ เหรียญที่5ครับผม เหรียญที่5นะครับ ชอบเหรียญไหนถูกใจเหรียญไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณครับ